เรียกข้าวเบาตัวสุดท้ายที่อายุสั้นที่สุดตัดข้าวเบาได้ทำไมเหตุผลกำนัน คุยกับรายการลุงอ้วนเลยว่าทำไมเอาข้าว51มาลง
ก็จริงๆก็เพื่อที่ว่าจะตัดวงจรมันเพราะว่าอายุข้าวมันจะสั้นกว่าข้าวดีดข้าวเด้งนะฮะทีเนี้ย
เพื่อ ในช่วงการตัดวงจรคืออย่างนี้ถ้าข้าวดิบธรรมชาติมันเนี่ยมันขึ้นทีหลังแต่มันร่วงก่อน
ใช่
มันจะรวงจะไปเท่ากับเรา
อืม
กำนันกะว่าตัดอย่างนี้ คือจะเกลียวรวบไปเลย
ก็อันนั้นส่วนหนึ่งอันนั้นส่วนหนึ่ง
ส่วนหนึ่งนะ
ครับ
แล้วเขาเคยทำกันก็ได้ผลบ้างไม่ได้บ้างใช่ไหม
ใช่
ถ้าไม่มีตัวช่วยที่ดี
อืม
โอเคครับที่คุยยาวเพราะเราเป็นวิชาการกันอยู่นะเอาละครับท่านกำนันเพราะว่ากำนันเป็นวิชาการด้วยเป็นผู้นำตำบลเลยซึ่งมีชื่อเสียงโด่งดังมากรู้ว่ารู้จักกันนานแล้วนะครับประเด็นคือหลังจากหมักเรียบร้อยเสร็จปั๊บทีนี้ก็ฉีดบำรุงแล้วครับ จากสังเกตดูข้าว20วันหว่านปุ๋ยหนแรก
อืม
กำนันสังเกตข้าวดีดอย่างไร20วัน
ก็ดูจากที่มันขึ้นมามันก็เหลือน้อยมากครับเหลือน้อยมาก
เห็นมั้งไหม จากเดิมเท่าไหร่ครับข้าวดีดแปลงนี้
ก็ประมาณสี่
25ไร่เนี่ย
มันจะมีจากต้นข้าว100%เนี่ยต้นข้าว100%ก็จะมีอยู่ประมาณ40%
โอ้โหดีด 40ดีด
ที่ปนอยู่ ครับ
40แปลว่าถ้าไม่จัดการมันกำนันจะได้ข้าว6เกวียนต่อไร่60ถังต่อไร่
ที่ปนอยู่ มัน จะไม่ถึง
ไม่ถึงด้วย ผลผลิตรุ่นที่แล้วนะ
ครับ
เสียหายเยอะครับพี่น้องอันนี้ไม่ต้องเล่าแล้วทุกคนรู้หมดว่าข้าวดีด
อ่าฮะ
มันทำร้ายอย่างไรเนาะ
ครับ
โอเคครับแล้วก็ดูแลมาเรื่อยแล้วก็คุณชันชัยขออนุญาตนะมาแนะนำให้ใช้ชุดฉีดบำรุงไปฉีด ก็มีโดสคาร์โบตัวนี้นะแล้วก็ โดสพรีเมียม
พรีเมียม
เดี๋ยวอธิบายให้ฟังแล้วก็โดสแอนตี้ดิฟ3ตัวเนี่ยกำนันฉีดไป1เที่ยวใช่ไหมครับ
ครับ
อันนี้ตัวนี้สำคัญมากเป็นนวัตกรรมดร.สยามรัฐบ้านภูมิวิจัยไว้นะฮะ ท่านดึงสามารถทำงานวิจัยดึงปุ๋ยคาร์บอนไดออกไซด์จากอากาศได้ นะครับปุ๋ยนี่คือปุ๋ยธรรมชาตินะฮะได้ฟรีจากอากาศอากาศมีปุ๋ยหลายตัว3ตัวคือไนโตรเจนนะครับฟรีๆมาจากน้ำฝนคาร์บอนมาจากอากาศแล้วก็ออกซิเจนนะครับ3 ตัวเนี่ยท่านดึงคาร์บอนเพราะว่าพืชต้องใช้คาร์บอนในการสังเคราะห์แสงครับท่านทำตัวนี้ขึ้นมาเพื่อไปจับที่ปากใบพืชและดูดทั้งกินทั้งวันทั้งคืนเลย
อืม
มันจึงเพิ่มการสังเคราะห์แสงกำนันครับมันเพิ่มมาอีก3เท่า มันก็ทำให้ข้าวนั้นสวยโตเร็วโตเร็วเขียวเร็ว
อืม
โอเคสังเกตดูแล้วก็มาฉีดตัวโดสพรีเมียมขออนุญาตตัวนี้จ๋ามากนี่จ๋ามากตัวนี้ท่านได้3สารเลยนะฮะได้ทั้งอะไรไหมนาโนไคโตซานนาโน